เป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่เป็น ซี อี โอ ทุกท่านนะครับ แล้วก็กำลังหาแนวทางนะครับในการปกครองนะครับ บริหารองค์กรเนาะเล่มนี้ครับเป็นหนังสือขายดีของ New York Times นะครับ เป็นเล่มของเกี่ยวกับการ ซี อี โอ นั่นแหละทุกคนนะครับ ผมก็เป็นระดับพนักงานเนาะก็อาจจะเล่าลำบากนิดนึงอ่ะไปดูสารบัญเลยแล้วกันนะครับ นี่นี่นี่ก็จะเป็นเรื่องของการ กำหนดทิศทางนะครับนี่เป็นเรื่องของความคิด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของแนวความคิดในการบริหารบริหารจัดการองค์กรนะครับนี่ เรื่องของบริหารในเป็นทิศทางเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องของ ประสิทธิภาพส่วนตัวนะครับ เฉพาะ ซี อี โอ เท่านั้นที่ทำได้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมค้างให้ดูเห็นไหมครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ใครกำลังหาอยู่ก็จัดได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นหนังสือขายดีอยู่แล้วนะครับ เราก็แปลเป็นภาษาไทยนะครับอย่างอย่างเช่น วิธีปฏิบัตินะครับ วัฒนธรรม หาเจ้าสิ่งนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อหาแบบ ยาวๆเลยทุกคน นะครับ อ่านยาวๆเลยนะครับ ใครเป็นสายบริหาร ผมว่าน่าจะต้องมีไว้นะครับสักคนละเล่มนะ อ่ะประมาณนี้ครับ อันนี้เรื่องของกรอบความคิดการทำงานนะครับ กับ คณะกรรมการนะครับ ช่วยกรรมการให้ช่วยธุรกิจอีกทีหนึ่งโอ้โหจงแข็งแกร่งพอที่จะยืนได้ด้วยตนเองนะครับ ฉลาดพอที่จะรู้ว่าเมื่อใดนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือและกล้าพอที่จะขอนะครับ ซาอิก เค อัสเดลนัวนะครับ อ่านผิดขออภัยนะคำคมจัดเลย นะครับ ใส่ตะกร้าไว้ให้เลย